มีข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังมาฝากคุณผู้ชม
ดิฉันขอติดตามเรื่องเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ลงทะเบียนเพาะปลูกข้าวนาปรังนะคะตามมตินบข.ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท รายละไม่เกิน 10 ไร่ค่ะ ท่านประธานคะจนบัดนี้พี่น้องชาวนาของดิฉันเก็บเกี่ยวข้าวมาแล้วเป็นเวลา 6 เดือนค่ะขณะนี้พี่น้องชาวนาที่ลงทะเบียนเพาะปลูกข้าวนาปังในหลายพื้นที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือค่ะจึงขอเร่งรัดให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังได้เร่งรีบการจ่ายเงินช่วยเหลือให้ผู้ลงทะเบียนเพาะปลูกข้าวนาปรังให้ถึงมือพี่น้องเกษตรกรโดยด่วนที่สุดค่ะประเด็นที่2ค่ะท่านประธาน ปัญหาเรื่องราคาข้าวตกต่ำและต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2568 จนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่บางระกำโมเดลบ้านดิฉันเป็นพื้นที่รับน้ำหลากค่ะพี่น้องชาวนาเนี่ยจำเป็นจะต้องเร่งรีบในการเก็บเกี่ยวให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 สิงหาคมของทุกปีและหากไม่ทันเวลาน้ำหลากจะทำให้ผลผลิตการเกษตรเสียหายทั้งหมดค่ะและวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ราคาข้าวเปลือกก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมค่ะความชื้น 25% ราคาตันละ 5,800 บาทค่ะซึ่งเป็นราคาที่ตกต่ำมาก และทุกวันนี้หน้าฝนฝนก็ตกทุกวันทำให้พี่น้องชาวนาของดิฉันเนี่ย ความชื้นสูงนะคะข้าวเปลือกเนี่ยความชื้นสูงทำให้ขายข้าวเปลือกเนี่ยได้ไม่ถึงตันละ 5,000 ค่ะราคาข้าวครั้งนี้ขายแล้วยังไม่ได้ต้นทุนคืนเลยนะคะแล้วพี่น้องชาวนาจะอยู่อย่างไรคะท่านประธานค่ะ ดิฉันเจ็บปวดหัวใจแทนพี่น้องชาวนาค่ะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้ราคาที่ตกต่ำยังไม่เพียงพอนะคะยังมีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะท่านประธานทั้งปุ๋ยยานะคะตอนนี้ปุ๋ยราคาพุ่งสูงขึ้นถึงกระสอบละ900บาทและกำลังขึ้นเรื่อยๆค่ะและอาจจะถึง 1,200 บาทต่อลูกนะคะยาปราบศัตรูพืชน้ำมันเชื้อเพลิงต่างก็สูงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผลค่ะท่านประธานรายรับไม่เพียงพอกับรายจ่ายขาดทุนหนี้สินท่วมหัวนะคะท่านประธานคะวันนี้ตลาดสดเงียบเหงาค่ะเพราะว่าลูกค้าไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยพี่น้องชาวนาหากขายข้าวในราคาที่เหมาะสมและมีกำไรจะมีเงินทุนหมุนเวียนในมือแล้วก็ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมทันทีค่ะดิฉันจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลและกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งรีบดำเนินการแก้ไขค่ะ1ค่ะสร้างกลไกการตลาดที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพเพื่อให้พี่น้องชาวนาสามารถขายข้าวเปลือกได้ในราคาที่เหมาะสมอย่างน้อยตันละ 10,000 บาทค่ะและ2ควบคุมต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาปุ๋ยยาและน้ำมันให้เป็นธรรมอยู่ในราคาที่ชาวนารับได้ค่ะในวันนี้ เราปล่อยให้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำนี้ยืดเยื้อมานานแล้วค่ะเป็นวันที่เป็นทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติต้องเผชิญกับความทุกข์ยากเราไม่ควรจะหลงลืมหรือทอดทิ้งชาวนาไว้ข้างหลังค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราได้ปิดสมัยประชุมไปประมาณ2 เดือนเศษที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่สินค้าทางการเกษตรในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยได้ออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือมันสำปะหลังหรือข้าวซึ่งราคาตกต่ำสุดๆในรอบ10 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยลงพื้นที่ไปก็เจอผู้ปลูกข้าวเป็นประจำก็ถามว่า ในข้าวนาปังฤดูผลิตที่ผ่านมา 67/68 เนี่ยเจ้าที่จากกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ลงพื้นที่ให้ชาวนาได้ลงทะเบียนในการเพาะปลูกบอกว่าเผื่อมีเหตุการณ์ใดๆรัฐบาลได้ให้การช่วยเหลือดังนั้นเองวันนี้ผมจะหารือกับท่านประธานไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวและกระทรวงเกษตรว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยมีเงิน ค่าเก็บเกี่ยวให้กับเกษตรกรชาวนาเนี่ยไร่ละ 1,000 ในรอบที่ผ่านมา10 ไร่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยชาวนาในเขตวังทองและเนินปางบ้านผมเนี่ยอยากทราบครับท่านประธานครับว่าในรอบนาปังที่ผ่านมาซึ่งชาวนาขาดทุนยับเยินเนี่ยว่าจะได้ค่าเก็บเกี่ยวหรือไม่ดังนั้นอยากจะฝากประธานถามไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวและกระทรวงเกษตรว่าให้ออกมายืนยันว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวชาวนาในฤดูกาล นาปังปีนี้ว่าเขาจะได้หรือไม่ได้ถ้าเขาได้เขาได้ดีใจเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนในการทำงานในรอบที่ถึงนี้ถ้าเกิด ออกมาแล้วเขาไม่ได้เขาจะได้ทำใจและเขาก็ได้หมดหวังว่ารัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยในการที่เขาทำนาปังในรอบที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ
ผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาทำไร่เป็นจำนวนมากถึงปัญหาค่าปุ๋ยค่ายาปราบศัตรูพืชที่มีราคาสูงมากโดยเฉพาะในช่วงต้นฤดูเพาะปลูกซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกษตรกร เริ่มเพาะปลูกมีความจำเป็นต้องใช้ปัจจัยการผลิตเหล่านี้จำนวนมากแม้ปุ๋ยและยาจะถูกจัดให้เป็นสินค้าควบคุมแต่ทุกครั้งที่เข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกราคากลับพุ่งสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในขณะที่ราคาผลผลิตหลักอย่างข้าวมันสำปะหลังในขณะนี้กลับราคาตกต่ำเกือบ 50% สถานการณ์เช่นนี้ส่งผลให้กระทบกับพี่น้องเกษตรกรอย่างมากนะครับท่านประธานครับ ผมเคยอภิปรายในที่ประชุมมาหลายครั้งแล้ว ถึงเรื่อง ปุ๋ยซึ่งเป็นสินค้าที่ควบคุม อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาดำเนินการให้มีการควบคุมราคาปุ๋ยและยาอย่างจริงจังโดยควรกำหนดให้ติดฉลากราคาที่ชัดเจนและตรวจสอบได้เพื่อไม่ให้เกษตรกรต้องแบกรับภาระต้นทุนที่ไม่เป็นธรรมอีกต่อไปครับเรื่องที่สองผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรเกี่ยวกับมาตรการพักชำระหนี้ซึ่งปัจจุบัน พบว่ามาตรการดังกล่าวครอบคลุมเฉพาะผู้ที่มีหนี้ไม่เกิน 300,000 บาทเท่านั้นในขณะที่เกษตรกรจำนวนมากมีภาระหนี้เกินกว่า 300,000 บาทกลับไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวจึงส่งผลให้ยังเกษตรกรต้องแบกรับภาระหนี้สินต่อไปทั้งที่ในขณะนี้ราคาสินค้าเกษตรอย่างเช่นข้าวมันสำปะหลังได้ปรับตัวลดลง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่งผลกระทบต่อรายได้ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรอย่างรุนแรงผมจึงขอเสนอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาขยายวงเงินของมาตรการพักชำระหนี้ให้ครอบคลุมเกษตรกรที่มีหนี้เกินกว่า 300,000 บาทเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องเกษตรกรในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ครับเรื่องที่3เกษตรกรฝากถามฤดูข้าวนาปังที่ผ่านมาที่รัฐบาลจะชดเชยให้ไร่ละ 1,000 บาท10 ไร่ลงทะเบียนกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ผ่านมาเป็นเวลา6 เดือนแล้วครับจะได้เมื่อไหร่ครับพี่น้องเกษตรกรฝากถามมาครับกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาที่เคารพครับ
การขายข้าว ไม่ได้ราคา แต่ข้าวนั้นขึ้นราคาเมื่อข้าวออกจากมือชาวนาหมดแล้ว อยากให้รัฐบาลนี้ พยุงราคาในฤดูเก็บเกี่ยวข้าว เพราะว่าฤดูเก็บเกี่ยวข้าวข้าวก็จะออกชาวนาก็จะขาย เพื่อที่ไปชดใช้หนี้ธ.ก.ส.หนี้ต่างๆมันก็ราคาก็ตกต่ำพอข้าวจากชาวนาหมดแล้ว ราคาข้าวก็สูงนี่หรือครับมาตรการช่วยเหลือชาวนาฉะนั้นสิ่งเหล่านี้อย่าคิดว่าปล่อยปละละเลยนะครับท่านประธานฝากไปยังรัฐบาลด้วยว่าชาวนานั้นคือหัวใจหลักที่เรามาในวันนี้ก็มาจากพี่น้องชาวไร่ชาวนากันทั้งนั้นฉะนั้นผมขอฝากท่านประธานไปยังรัฐบาล ด้วยความห่วงใย เป็น หน้าที่หลักหรือว่าเป็นนโยบายหลักให้กับ ชาวไร่ชาวนาจะได้ชื่นใจนะครับว่ารัฐบาลนี้ทำให้กับชาวไร่ชาวนานั้นทำนาแล้วไม่ขาดทุนทำนาแล้วชื่นอกชื่นใจขายข้าวได้ราคา ทำอย่างนี้ได้ไหมครับท่านประธานดังนั้นก็ขอฝากท่านประธานด้วยความเคารพและเป็นห่วงครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาตาดำๆนั้นหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินทำงานโดยที่ไม่คิดและไม่ทำอะไรที่จะให้เดือดร้อนกับรัฐบาลเขาทำตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างเดียวฉะนั้นเราก็เหลียวหน้าแลหลังถึงพี่น้องชาวนาตาดำๆด้วยครับขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ใครที่เป็นเกษตรกรรอคอยการช่วยเหลือในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ